ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะ พี่เป้จะมาสัมภาษณ์พ่อ ว่าพ่อเนี่ยกินโอเมก้า3แล้วเป็นยังไง พ่อเป็นไตระยะไหน
ระยะสุดท้าย
ระยะสุดท้ายพ่อพูดกับสมาชิกให้ฟังหน่อย
ผมเป็น
มองกล้อง
โรคไตวาย เรื้อรัง
อืม
ระยะที่5หมอให้ฟอกมา3 ปีแล้ว
อืม
แต่ฟอกกระตายไม่ฟอกกระตายก็เลยตัดสินใจว่าไม่ฟอกดีกว่า อยู่มาประมาณไม่ถึงเดือนน่ะ ลูกก็ซื้อ ดาวอินคามาให้ ที่แรก ผมก็ไปหยอดดูตามที่คำแนะนำของเขา มันเหนื่อย ไม่ค่อยเชื่อก็หยอดมาเรื่อยๆ
ลูกเคี่ยวเข็นให้หยอด
หยอด3 หยด ลูกเคี้ยวเข็นให้หยอด
ตอนหยอดที่แรกมันเหนื่อยเพราะว่ามันกระทุ้งพิษมันกระทุ้งพิษทุกคน
หยอดมันเหนื่อย มันเหนื่อยก็เลยไม่เชื่อ
อืม
บอกว่า3 หยดแล้วเอาสัก1 หยดหรือสักหยด2 หยดดูสิ มันรู้สึกมันหายใจดีขึ้น ก็เลยเชื่อแล้วก็หยอดมาเรื่อยๆยังไม่หมดขวดเลยครับเนี่ย
อืม
ไปเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวันอังคารเมื่อวานนี้
วันอังคารเมื่อวานเนี่ยไปตรวจ หมอบอกว่าลุงค่าไตดีขึ้นไม่ฟอกเหรอ โอ้ค่าไตดีขึ้นแล้วจะฟอกทำไมบอกหมออย่างเงี้ย
ดีใจมากเลยอ่ะ
ฮะ หมอก็ว่าไม่ลุงบอกไม่ฟอกก็ไม่ฟอก
อืม คือทุกคน
ก็ นี่ยืนยันนะ
พ่อยืนยันเลยแล้วพี่เป้นะคือแบบสงสารพ่อมากอ่ะแล้ว
ยืนยัน
อาหารเสริมหลายๆอย่างอ่ะพ่อกินไม่ได้เพราะว่าพ่อเป็นไตระยะที่5กินผงผักก็ไม่ได้เพราะว่ามีโพแทสเซียมสูงมากพี่เป้ก็เลยหาจนเจอตัวเนี้ย เนี่ยโอเมก้า3มาขวดเดียวเลยก็บอกว่าพ่อในเมื่อกี้เพิ่งเจอกันพ่อบอกว่าค่าไตดีขึ้นก็ โอเมก้า3ตลอดไปเลยเนาะโอเคไหมพ่อโอเคก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีเหมือนพ่อพี่เป้ด้วยนะใครมีพ่อแม่ที่เป็นไตไม่ว่าระยะไหน
โอเค อันนี้ยืนยันได้เลยว่า ไม่ต้องฟอกครับไม่ต้องฟอก
ไม่ต้องฟอก
ฟอกให้หน้าเขียวหน้าดำหมด
ใช่ไหม ดูหน้าพ่อไม่เหมือนคนเป็นไตเลย <laughs> ไม่เหมือนเลยทุกคนจริงๆนะเนี่ยแหละ <laughs> โอเคขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
เชื่อรับประกัน
มีเงินมีทองก็ดูแลพ่อแม่นะความสุขของพ่อแม่ก็คือความสุขของเราเยี่ยม
เยี่ยม ดาวอินคาเยี่ยม รับประกัน
สวัสดีค่ะพ่อบ๊ายบาย
ดีครับ
<laughs>